สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาชวนทุกคนทำเมนู ชาเขียวชาไทยครีมลาเต้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูชาเขียวชาไทยที่มีความหอมมันอร่อยมากๆเลยนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย จะทำเป็นแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ ก็จะมาเริ่มจากสกัดน้ำชากันก่อนเลยค่ะ จะทำไปพร้อมๆกันทั้งชาเขียวชาไทยเลยนะ ซึ่งเราจะใช้สูตรเดียวกันเลยค่ะ จะใช้เป็นถุงกรองชานะคะ แล้วก็จะใช้ผงชาเขียว หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงชาไทย หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะเหมือนกันเลยค่ะ จากนั้นเติมน้ำร้อน แปดสิบมิลลิลิตร แล้วก็เทชักชาสลับไปมา ห้าถึงหก รอบค่ะ ชาไทยก็เหมือนกันเลยนะคะ เติมน้ำร้อน แปดสิบมิลลิลิตร เทชักชาสลับไปมา ห้าถึงหก รอบ ถ้าอยากได้ชาที่เข้มมากขึ้นก็แช่ชาทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็บีบสกัดเอาน้ำชาได้เลย แล้วก็จะได้น้ำชาอยู่ที่ประมาณ หกสิบมิลลิลิตร ทั้งสองแก้วเลยนะ แล้วก็พักน้ำชาไว้ก่อนเลยค่ะ จากนั้นจะไปทำส่วนผสมต่อไป ซึ่งจะเป็นตัวครีม จะใช้เป็นวิปปิ้งครีมนะคะ ซึ่งวิปปิ้งครีมที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็น Ice Hot Beverage Topping ค่ะ ซึ่งตัววิปปิ้งครีมตัวนี้จะมีรสชาติครีมนม ซึ่งอร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยหอมมันเข้ากันได้ดีกับตัวเครื่องดื่มเลยนะคะ จะใช้อยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร ต่อแก้วนะ จากนั้นก็ใช้เป็นเครื่องตีฟองนมค่ะ มาตีให้ขึ้นฟูเป็นเนื้อโฟมเลยนะ จะไม่เอาตั้งยอดแข็งจนเกินไป แล้วก็จะไม่เอาเนื้อเหลวจนเกินไปนะคะ เนื้อครีมเขาก็จะมีสีขาวสวยแบบนี้เลยค่ะ ตีขึ้นฟูได้ง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้เครื่องตีฟองนมที่มีกำลังแรงเยอะๆนะคะ ใช้เวลาตีแค่แป๊บเดียวเองค่ะและนี่เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอาเนื้อประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็จะพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปไปทำในส่วนของนมกันต่อเลย ก็เตรียมแก้วมาเลยค่ะ เป็นแก้วที่เราจะใช้เสิร์ฟเลยนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ ทั้งสองแก้วเลย แล้วก็จะเติมนมลงไปค่ะ จะใช้เป็นนมสดนะคะ อยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร ทั้งสองแก้วเลยค่ะ จากนั้นก็จะใส่เป็นครีมเมอร์ค่ะ เพิ่มความหอมมันนะคะ ตัวนี้เราจะใส่แทนนมข้นจืดแล้วก็ครีมเทียมเลยค่ะ จะใช้เป็นครีมเมอร์ของ Ice Hot All Purpose Creamer Concentrate ค่ะ ตัวนี้จะเป็นครีมเมอร์สูตรเข้มข้นนะคะ มีความหอมมันเข้มข้นมากๆเลยค่ะ จะใส่ไปที่ ยี่สิบมิลลิลิตร ทั้งสองแก้วเลยค่ะ ใส่แค่นี้ก็ให้รสชาติที่หอมมันอร่อยแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้เขาก็จะไปช่วยดันรสชาติเครื่องดื่ม เพิ่ม body ให้กับเครื่องดื่ม ทำให้เครื่องดื่มมีความหอมมันอร่อยกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญไม่กลบกลิ่นชากาแฟหรือว่าวัตถุดิบอื่นๆเลยนะคะ จากนั้นก็จะเพิ่มความหวานด้วยนมข้นหวานค่ะ ซึ่งจะใส่ไปที่ สี่สิบมิลลิลิตร ทั้งสองแก้วเลย สามารถปรับความหวานได้ตามชอบได้เลย ใครชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ แล้วก็ทำการคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันได้เลย จากนั้นก็เติมน้ำแข็งใส่ลงไปได้เลยค่ะ จะใส่ลงไปประมาณนี้นะคะ จะไม่ใส่เต็มแก้วนะคะ จะเหลือพื้นที่ไว้สำหรับใส่ตัวครีมด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะเทน้ำชาใส่ลงไป เราจะใส่เป็นตัวครีมลงไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นครีมที่เราทำเตรียมไว้นะคะ ก็ตักใส่ลงไปด้านบนแบบนี้ได้เลย ทั้งสองแก้วเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็จะนำน้ำชาเขียวชาไทยที่เราสกัดเตรียมไว้นะคะ มาเทใส่ลงไปด้านบนได้เลย ก็ค่อยๆเทราดลงไปให้ผ่านตัวครีมลงไปเลยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นด้านบนเราก็จะตักในส่วนของตัวครีมที่เหลือนะคะ ลงไปนิดหน่อยประมาณนี้ค่ะ ก็จะทำให้ดูน่ากินมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะโรยด้วยผงโกโก้สักนิดหน่อยนะคะ โรยแค่นิดเดียวพอนะคะ เพิ่มความสวยงามทำให้ดูน่ากินขึ้น ไม่ต้องโรยเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปกลบกลิ่นชาของเราได้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำได้ง่ายๆแบบนี้เลย หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ รสชาติก็บอกได้เลยนะคะว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ เขาจะเป็นชาที่มีความหอมเข้มของชา แล้วก็จะมีความหอมมันอร่อยกลมกล่อมเข้ากันมากๆเลยนะคะ ทั้งตัววิปครีมแล้วก็ตัวชานะคะ พอกินผสมรวมกันทั้งสามส่วนนะคะ คืออร่อยกลมกล่อมอย่างลงตัวเลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองไปทำกันดูนะคะ และใครนะคะที่อยากจะได้รสชาติชาที่มีความอร่อยกลมกล่อม แนะนำเลยค่ะ ตัววิปปิ้งครีม ไอซ์ฮอท เบเวอเรจ ท็อปปิ้ง แล้วก็ตัวครีมเมอร์ ไอซ์ฮอท ออลเพอร์โพส ครีมเมอร์ คอนเซนเทรต นะคะ ก็หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์วัตถุดิบเบเกอรี่ แล้วก็เครื่องดื่มได้ทั่วประเทศเลยค่ะ หรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้ใน Shopee Lazada ก็มี หรือจะเป็น Line My Shop ก็ได้ค่ะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปอีกทีแล้วกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ